สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับตั๊กกับมุมมองดัชนีค่ะ และวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นะคะ น้องดัชนีนะคะ วันนี้เขาทำ New High ไปอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาหาโอกาสในการย่อ Buy กันต่อเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่น้อง ดี อี สี่สิบ ก่อนเลยนะคะ เมื่อวานเนี่ยมีข่าวนะคะ ตอนประมาณตีหนึ่งเนาะ แล้วน้องนะคะก็ได้ทำเป็น New High ขึ้นไปอีกรอบนึงแล้วค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ แทบจะไม่ต้องเดาเลยว่าแท่ง Day เนี่ยปิดแบบไหนนะคะ ก็คือปิดเขียวนะคะ เขียวขจีเลยนะคะอ่ะพอย่อยลงมาดูใน Time Frame เอช สี่ ค่ะ เราก็จะพบว่าเรานะคะมี demand ของน้อง เอช สี่ นะคะ อยู่ตรงนี้ หนึ่ง จุดนะ ที่ถ้าน้องย่อลงมานะคะ เราจะหาโอกาสในการเทรด buy ขึ้นไปกันได้ต่อ ซึ่งตรงของ เอช สี่ ค่ะ ตรงนี้เขามีแนวรับที่สำคัญด้วยนะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแปดสามร้อย แล้วกัน ถ้วนๆนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ เป็นแนวรับที่สำคัญสำหรับ เอช สี่ นะ พอย่อยลงไปดูใน เอช หนึ่ง ค่ะทุกคน ก็จะพบว่า เอช หนึ่ง เนี่ย เช่นเดิมเลย เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือเขามีโซนของ เอช หนึ่ง ประกอบอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้โห ตรงนี้นี่ถ้าลงมาเนี่ยต้องมีเราแล้วนะ อืม กรอบสีน้ำเงินนะคะ และก็มีอีกหนึ่ง demand นะคะ ที่เป็นคนส่งราคานี้ขึ้นไปนั่นเอง นี่นะคะ ก็ซ้อนอยู่ตรงนี้แหละนะคะ ก็สามารถที่จะพิจารณาในการเข้าเทรดได้นั่นเองนะคะ อ่ะ ขอย่อยพาไปดูใน time frame เอ็ม สามสิบ หน่อยนะคะ เอ็ม สามสิบ เนี่ยจะเห็นว่าน้องนะคะได้ทำแบบนี้ ปึ๊บ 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 แล้วก็มีการพักตัวใช่ไหม แล้วก็ชี้ขึ้นไป ตอนนี้น้องยังไม่มีโอกาส ยังไม่เห็นในการกลับตัวลงมาได้ แต่ถ้าของน้องกลับตัวลงมาได้ค่ะ เราจะกางหา คิว เอ็ม buy นั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้น้องยังไม่มีทรงที่จะกลับมาเลยนะทุกคน อืมซึ่งการหา คิว เอ็ม buy ค่ะ เราจะไปเลือกสวิงที่มันล่าสุดเนาะ ตอนที่น้องหมุนตัวลงมานะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มี เราก็เลยมีจุดรอเพียงแค่ สอง จุดตรงนี้นะคะ ตอนใน เอ็ม สามสิบ นี้นะคะ ยังคงให้ไป สอง จุดนี้ในการเฝ้ารอ หากน้องลงมาได้นั่นเอง ไปดูต่อใน เอ็ม สิบห้า กันบ้างค่ะทุกคน เอ็ม สิบห้า เนี่ยจะเห็นว่าตรงเนี้ยมีโซนที่รอรับอยู่นะคะ ก็คือแถวๆบริเวณราคา เดี๋ยวนะ สี่ร้อย หนึ่งแปดสี่ศูนย์ศูนย์ นะคะ นี่ เป็นจุดที่เราสามารถพิจารณาในการเข้าเทรดได้นั่นเอง นี่ โอ้ ระยะน้อยมากนะคะ ประมาณ ยี่สิบ ปิปเองนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้แล้วนะทุกคน อืม หลังจากนั้นนอกจากโซนตรงนี้แล้วนะคะ ที่เป็นของ เอ็ม สิบห้า เนี่ยก็แน่นอนมันมี เอ็ม สิบห้า ที่ซ้อนอยู่ในของ เอช หนึ่ง นี่แหละ เราก็สามารถพิจารณาใช้ระยะของ เอช หนึ่ง ได้เลย ซึ่ง เอช หนึ่ง เราก็แบ่งเป็นสองกรอบโซนเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องคนดีเนี่ยน้อง ดี อี สี่สิบ เนี่ยภาพมุมมองของวันนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวเรานะคะจะรอน้องนะคะมา buy ให้เรา buy ตรงนี้ หรือถ้าน้องไม่ลงมาก็ให้น้องนะคะเขาทำโครงสร้าง rally base rally ให้เรา แล้วเดี๋ยวเราจะได้ย่อ buy กันต่อนั่นเองนะคะ วันนี้ ดี อี สี่สิบ ง่ายมาก ดัชนีของเราง่ายมาก คือหาโอกาสในการย่อ buy เท่านั้นเองนะคะ ไปดูต่อในส่วนของ ยู เอส ร้อยกันบ้าง ยู เอส ร้อยเหมือนเดิม แท่ง day เมื่อวานปิดเขียวค่ะนะคะ ดัชนีเมื่อวานก็คือปิดเขียวทุกตัว และน้องนะคะก็ได้สร้างเป็น demand รอรับราคาอยู่นะคะของ เอช สี่ อยู่ตรงนี้ อืม เหมือนกันค่ะ ถ้าน้องลงมานะคะ ก็จะเป็นจุดแรกที่เราจะเข้าเทรดและจุดที่สองคือด้านล่างตรงนี้เลย แต่ยังไม่หมดทุกคน จะเห็นอะไรไหม เห็นนี่ไหม เขานะคะยังคงมีแนวรับนะคะที่เหนียวอยู่นะคะ แถว สี่ หนึ่ง สาม นี่นะคะ ก็คือเป็นแนวรับที่เคยต้านแล้วก็กดราคาลงมา สุดท้ายขึ้นไปยืนได้แล้วค่ะ ด้วยแท่ง เอช สี่ ด้วยนะคะ เออ หากลงมาตรงนี้อาจจะใช้สัญญาณ confirm ในการเข้าเทรดได้นะ ไปดูต่อในส่วนของ เอช หนึ่ง บ้าง เอช หนึ่ง เนี่ย โห โซนนะคะ อยู่ในกรอบเดียวกันเลยของ เอช สี่ ก็คือแถวบริเวณตรงนี้ นี่นะคะ เออ ตรงเนี้ยก็คือโซนเดียวกันกรอบเดียวกันเลยนะคะ ย่อลงมาเขาถอยลงมาหน่อยก็จะพบตรงนี้ โอ้โห วันนี้ย่อ buy กันได้สนุกสนานมาก จนกว่าจะมีการเปลี่ยนโครงสร้างลงมานั่นเองนะคะ อันนี้คือในส่วนของ เอช หนึ่ง ขอย่อยไปดูที่เล็กกว่านี้นิดนึงว่าจะมีอะไรให้เราเข้าเทรดได้บ้างไหม พอย่อยลงมาค่ะ เราจะพบว่าใน เอ็ม สามสิบ เนี่ย มีโซนให้เราเข้าเทรดอยู่ก็คือตรงนี้ นี่นะคะ ของ เอ็ม สามสิบ และอีกหนึ่งโซนค่ะ เป็นโซนจิ๋วหลิวตรงนี้นะทุกคน ก็เป็นโซนของ เอ็ม สามสิบ เช่นเดียวกัน ภาพในวันนี้เนี่ย มองไว้สองภาพก็คือน้องอะทำ rally base แล้วก็แรลลี่แล้วก็ไปต่อเลย หรือน้องจะทำทรงเป็นย่อก่อน แล้วมารับ demand นี้แล้วค่อยขึ้น นี่โอเคไหมอืม แบบนี้นะคะ วันนี้หน้า buy ยังคงได้เปรียบอยู่มากๆ หาโอกาสในการย่อ buy กันนะคะ ซึ่งจุดต่างๆตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้นั่นเองนะจ๊ะ โอเค วันนี้นะคะ แผนของเราง่ายมากนะคะ น้องทำ New High ก็หาโอกาสในการย่อ buy กันได้ต่อนะคะ โอ้โห วันนี้แบบง่ายมากๆ จุดไหนนะคะ ที่เป็นกรอบโซนนะคะ ที่ตีมาให้เรียบร้อยแล้ว หรือว่าตรงกับจุดที่พี่ๆมองอยู่เลยนะคะ ก็สามารถที่จะตั้ง alert นะคะ แจ้งเตือน และใช้สัญญาณ confirm ในการเข้าเทรดได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ตาขอต้องขอตัวไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ บ๊ายบายค่ะ